หัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อ modifier modifier อยู่ตรงนี้ หน้าต่าง property อันนี้หน้าต่างนี้เขาเรียกหน้าต่าง property อยู่ตรงนี้นะครับ หน้าต่าง property ตรงนี้สังเกตดูว่าเราจะเห็นว่ามี รูปประแจไขควงอันนี้เขาเรียกว่า modifier เป็นกลุ่ม modifier ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ เรามาดูว่า add modifier จะมีปุ่มหนึ่งชื่อปุ่ม add modifier มันจะมีอยู่ด้วยกัน 4 กลุ่ม modifier ณที่นี้นะครับผมจะแนะนำที่ modifier 2 กลุ่มก็คือกลุ่ม generate กับกลุ่ม deform ตรงนี้ ส่วนทั้ง 2 ด้าน 2 ข้าง modifier 2 ข้างนี้ มันเป็น modifier ที่อันแรก อันนี้เป็น data ซึ่งมันจะค่อนข้าง advanced หน่อยไม่เหมาะกับตอนเรียนในขั้นต้นตอนนี้นะครับ ส่วน physics ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ physics ซึ่งมัน สามารถที่จะไปสร้างจากจุดอื่น แล้วมันเกิดมาที่ตรงนี้ได้ ซึ่งค่อนข้างซับซ้อนกว่าที่เราจะเรียนในตอนนี้นะ เรามาเรียนกันที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ generate กับ deform modifier 2 แบบนี้นะครับ ก็คือกลุ่มทางด้านนี้เป็น generate ก็คือตามชื่อเลย เป็นกลุ่ม modifier เพื่อเกิดการสร้างเพิ่มจำนวน ส่วน deform ก็คือเป็นกลุ่ม modifier ทำการเปลี่ยนรูปทรง generate คือเพิ่มจำนวน deform คือเปลี่ยนรูปทรงนะครับจำให้แม่น 2 อย่างนี้ทำงานต่างกันนะครับ โอเคเรามาดูที่อันแรกกันนะครับ array นะครับ ที่ generate array ก็คือการเพิ่มจำนวนตัว วัตถุที่มี modifier array นั่นเองนะครับ array คือการเพิ่มจำนวน เป็นแถวๆเนาะ ซึ่งเราจะสามารถระบุได้ว่าจะเอาแถวแนวแกนไหน แกน x อย่างนี้ นะครับ มาดูที่พารามิเตอร์ของมันกันนะครับ fit type เนี่ยคือมันจะวัดการเพิ่มจำนวนด้วยอะไรนะครับ อันนี้ฟิตโดยการ วัดด้วย จำนวนของ เขาตรงนี้นะครับ คือจำนวนของที่มัน ถูกสร้างขึ้นมา ที่กล่องสี่เหลี่ยมนี่ถูกสร้างขึ้นมา ต่อมาตามความยาวนะครับ ดูตามความยาว มันก็จะเพิ่มจำนวนตามระยะ ต่อมา fit curve ก็คือเพิ่มจำนวนตามเส้นนะครับ เรามาที่ fit เขากันก่อนนะครับ นอกนี้เราไปดูใน YouTube เอาก็ได้เนาะ ผมจะให้ดูตอนตัวง่ายๆตรงนี้นะครับ อย่าง fit เขาเนี่ย เราสามารถเพิ่มจำนวนจาก 2 ไป 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ อย่างนี้ มันไม่ได้เป็นทรงกระบอกนะครับ มันไม่ได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมยาวนะครับ แต่จริงๆ มันเป็นวัตถุคนละชิ้นกัน โดยที่เราไปดูใน roll out relative offset ตรงนี้นะครับ ที่ factor x y z มาที่ x เป็น 1 เพราะว่าเห็นไหมครับ มันทำการ copy ตัวเองแล้วก็เลื่อนตำแหน่งไปในแนวแกน x ทีละ 1 ทีละ 1 ทีละ 1 ก็คือทีละรัศมีตัวเองนั่นเองนะครับ เราลองเปลี่ยน viewport ดูนะครับ เป็นแบบนี้ wireframe เห็นไหมครับ มันติดกันชิดมาก เราสามารถขยายได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ array สามารถทำได้มากกว่า 1 นะ เราสามารถเพิ่ม array ได้อีกอันหนึ่ง แล้ว อันนี้เป็น 16 แล้วก็ 16 ด้วย แล้วก็ ตรง factor x จาก 1 เป็น 0 ครับ เราจะให้มันขยายในอีกด้านหนึ่งเป็น y นะครับ ก็คือเป็นอะไร 16 เป็น 1.3 ครับ ด้านบนนี้ 1.3 สังเกตดูว่ามันจะเห็นว่ามี วัตถุเพิ่มขึ้นในด้าน y ซึ่ง copy จากด้าน x ซึ่งด้าน x มันเป็นแถวอยู่แล้ว ทีนี้ด้าน y มันก็ copy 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 ขึ้นมาอีก ก็กลายเป็นมันตั้งแถวนะครับ ด้านละ 16 ชิ้นนั่นเอง 16คูณ16 นั่นเองนะครับ เราสามารถเพิ่ม array อีกชั้นหนึ่งเป็นด้าน z ก็ได้นะครับ อย่างนี้ เขาเป็น 16 เนาะ แล้วก็ ด้าน z เป็น 1.3 เนาะ เห็นไหมครับ ก็คือเป็นกลุ่มของกล่องสี่เหลี่ยม นะครับ ทุกด้านมีจำนวน 16 กล่องนั่นเอง ก็จะได้เป็นอย่างนี้ เนี่ย แค่นี้เราก็จะได้งานประหลาดๆ 1 อันแล้วเห็นไหมครับ สวยๆ ทีนี้เรา X ไปก็คือปิด modifier ไป modifier อื่นๆก็ อาทิเช่น bevel นะครับ เราสามารถ เพิ่มจำนวน polygon ได้ แต่มันจะหักมุมตรงนี้เห็นไหมครับ มันดูคล้ายๆการเปลี่ยนรูปทรงนะ แต่มันน่าจะเป็นตรรกะของการเพิ่ม polygon ตรงหักมุมตรงนี้ amount ก็คือ ความกว้างของมุมที่หัก segment ก็คือ จำนวนของ polygon ที่อยู่ตรงที่มัน หักมุม เมื่อมากกว่า 1 ก็จะดูโค้งขึ้นนั่นเองนะครับ แบบนี้ นะฮะนี่คือการใช้ bevel นะครับทำให้วัตถุที่มีเหลี่ยมกลายเป็นมน อันนี้ผมจะอธิบายแค่บางตัว ซึ่ง ตัว modifier จริงๆ เราไปดูใน YouTube มีเยอะแยะนะครับ ผมจะอธิบายส่วนที่เราจะใช้กันใน คอร์สนี้นะครับ อย่าง boolean นะครับ ตรงนี้ เราต้องมีวัตถุมากกว่า 1 นะ กด Shift A ผมก็เลือก UV Sphere เข้ามาตัวนี้ เราจะให้วัตถุ UV Sphere ตัวนี้กินวัตถุชิ้นนี้คือมันจะตัดด้วยรูปทรงกลมตัวนี้ เราก็สังเกตนะครับใน boolean นะครับก็จะมี ตรงนี้นะครับคือ operation วิธีการ boolean นะเป็น intersect union และก็ difference นะครับ difference ก็คือมันจะตัดส่วนที่ทับกัน นะครับ ส่วน intersect คือมันจะเอาส่วนที่ทับกันเนี่ยไว้ แล้วส่วนที่ไม่ได้ทับกันมันจะหายไป union คือรวมกันนะครับ และติดกัน ลองดูที่ intersect ที่ difference นะครับ เราจะเห็นว่ามีปุ่มพลิก ปุ่มจิ้มดูดนะครับ กดมาแล้วก็ไปจิ้มที่ UV sphere คือดูดมาเพื่อใช้งานปุ๊บ เห็นไหมครับ ชื่อ UV sphere ก็จะปรากฏตรงนี้ ทีนี้พอมาเลื่อนเข้าไปใกล้ มันก็จะเริ่มกิน เรามองไม่เห็น เดี๋ยวผมจะ visible มันไป เห็นไหมครับ นี่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเลื่อนที่ตัววัตถุตัวนี้ที่เป็น boolean เราก็เลื่อนปุ๊บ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 เห็นไหมครับ ก็จะเกิดเป็นเอฟเฟกต์ประหลาดประหลาดสวยๆ เราสามารถเอา modify พวกนี้มาเล่นได้ด้วยนะครับ เราเปลี่ยนตัว operation เป็น union เป็น intersect ดู เห็นไหมครับ อันนี้เอาตรงส่วนที่ตัดกัน union คือรวมกันนั่นเองนะครับ นี่ถ้าเราเลื่อนก็จะเป็นแบบนี้ดูประหลาดประหลาดนะครับ แบบนี้ boolean เนาะ ต่อมาก็จะเป็น Subdivision Surface นะครับ ตัวนี้ ก็คือมันจะเป็นการเพิ่ม polygon แล้วก็ทำให้ตัววัตถุมัน smooth ขึ้น ตัวนี้เราจะใช้บ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะเดี๋ยวในอนาคตใน chapter ถัดๆไปเราก็จะใช้เยอะมากนะ ก็จะเอามาให้ดูก่อนนะครับ ก็ Subdivision Surface ก็คือการ sub เพิ่ม polygon 4 เท่า 4 เท่า 4 เท่าไปเรื่อยๆนะ อย่ารูดนะครับ ถ้ารูดในเครื่อง ถ้าเกิดเครื่องของเราเนี่ยมันไม่ได้แรงพอหรือมีแรมน้อยมีอะไรน้อยเนี่ย มันอาจจะทำให้เครื่องเราค้างได้นะครับ พยายามใช้วิธีติ๊กติ๊กติ๊ก ซึ่งค่าของเลเวลเนี่ยของมันมีไม่เกิน 6 นะ ลองติ๊กไปถึง 6 เห็นไหมครับ หยุดแค่นี้ เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ จนกลมเชียวเห็นไหมครับ โอเคนะฮะสองอันนี้คืออะไรมันจะมีค่าเดียวกัน ก็คือเวลามัน render ก็จะเป็นความละเอียดเท่านี้ แต่เวลาอยู่ที่ viewport เป็นความละเอียดเท่านี้ เห็นไหมครับ ตัว subdivision surface ค่อนข้างกินแรม มันก็เลยมี2 พารามิเตอร์ แต่ทำงานเหมือนกัน เท่าแต่ว่าทำงานกันคนละที่นะครับ อันนี้ทำงานที่ viewport อันล่างทำงานที่ตอน render นะครับ มาที่ Skinify มาที่ Solidify โทษทีไม่ใช่ Skinify นะ Solidify นะครับ กดแท็บเข้า Edit Mode เดี๋ยวผมจะลบวัดตรงส่วนของ ที่ไม่ต้องการออกไป เพื่อจะดูว่า solidify ทำงานยังไง มันทำให้วัตถุที่ แบนๆมีความหนาขึ้นนั่นเองนะครับปึ๊บ แล้วก็เลื่อน thickness ปรับ thickness คือความหนามากขึ้นเห็นไหมครับทำให้วัตถุมันมีความหนาขึ้น solidify เนี่ยเอาไว้ใช้ทำวัตถุเป็นพวกจาน พวกชุดเกราะ พวกอะไรที่มันมีความแบน แต่ต้องมีความหนานั่นเองนะครับ แบบนี้เรามาดูกันตรงส่วนของ deform กันบ้างนะครับ ผมกด Shift A นะครับ เอาวัตถุอื่นเข้ามาบ้าง อย่างนี้ จากนั้นผมทำให้มันเป็น subdivision surface เพิ่ม polygon เดี๋ยวผมจะใช้ตัว generate ขึ้นมาอันนี้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรง deform ก็คือเป็นการเปลี่ยนรูปทรงเนาะมาดูที่ตัว wave มันก็จะทำให้วัตถุของเรามีลักษณะ animation เป็น wave แบบนี้ก็ดูประหลาดประหลาดดีสวยดีนะครับ ลองเอาไปเล่นกันก่อนเนาะ มีอะไรบ้าง มี เอากล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ผมจะเพิ่ม polygon เพิ่ม polygon subdivision surface แล้วผมเปลี่ยนเป็น simple simple คืออะไรใน subdivision surface ก็คือมันจะทำการ เพิ่ม polygon นั่นแหละ แต่จะไม่เปลี่ยนรูปทรงนะครับ เราลองเป็น wireframe เห็นไหม ผมเอา optimize ออกนะ มัน drop เส้นออกไปเพื่อให้คอมพิวเตอร์เราทำงานน้อยลงนั่นเอง พอเปิดขึ้นมาก็จะเห็นนี่ นะครับ ให้เยอะๆ แบบนี้ ทีนี้ผมต้องการให้มันกลม โดยที่ผมใช้ตัว deform กลุ่ม deform modifier นะ อย่างเคสตัวนี้ครับปุ๊บ มันจะทำให้ ทรงกลมของผมเนี่ย ไม่ใช่สิ สี่เหลี่ยมของผมเนี่ยกลมขึ้นนั่นเอง ปุ๊บเห็นไหมครับ ถ้าเป็น 0.1 ถ้าเป็น 1 สินะครับ ก็จะกลมแบบกลมไปเลย ก็เอาไว้ทำเอฟเฟกต์ต่างๆได้นะครับ ดูเหมือนเซลล์ใช่ไหมเห็นไหมฮะนะพอเราเห็นอะไรบางอย่างมันก็จะรู้สึกว่า มัน น่าเอาไปเล่นอะไรแบบ นี้นะครับ สังเกตดูว่า modifier ต่างๆ มันมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป เราลอง test ลองเล่นกันด้วย โอเค เดี๋ยวแถมอันนึงก็คือ mirror นะครับ mirror ตามชื่อเลยนะครับ ก็คือเรา จะได้วัตถุด้านตรงกันข้ามนั่นเอง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น edit mode แล้วก็ ย้ายมันออกไปทางด้านหนึ่ง แล้วทีนี้ผมจะทำ mirror เอา mirror มาใช้ปั๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะเกิดอีกด้านหนึ่งเป็นคู่เสมือนนะครับ ผมเข้า edit mode แล้วผม rotate ดู เห็นไหมครับ อีกด้านหนึ่งก็จะทำ เหมือนกันนะครับแบบนี้ ซึ่งมันยึดที่แกน x เห็นไหมครับพอเราติ๊ก x เอาไว้ แต่ถ้าเกิดเราติ๊ก y มันก็จะ copy แนวแกน y ถ้าเกิดติ๊ก z ถ้าเกิดติ๊ก z มันก็จะทำการ copy แนวแกน z ด้วยนะครับ แบบนี้ ถ้าเกิดเราเลื่อนไปในตำแหน่งที่ห่าง ในแต่ละแกนก็จะ เหมือนกับว่ามัน ดูเหมือน The Matrix เนาะเห็นไหมครับ มีความ ซ้ำๆซ้ำๆกันในแต่ละสีด้าน โอเค นี่คือการใช้ modifier นะครับ ซึ่งเป็นการหยิบมาใช้ แต่ละตัวบางตัวเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยว เวลาน้องๆได้เรียนไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นการหยิบใช้ modifier ที่ต่างๆกันไป ไม่ใช่แค่นี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ลองไป search อยู่ใน YouTube นะครับว่า modifier แต่ละตัวเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้าง ซึ่งไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็มีแนะนำอยู่เยอะแยะมากมายนะครับผม